สวัสดีค่ะ เรามานำเสนอตู้ลำโพงสำเร็จรูป 12 นิ้วสีน้ำเงิน 1,500 วัตต์นะคะ ตัวนี้นะคะจะแถมฟรีสายลำโพงทองแดง 2 นิ้วค่ะ ตู้ลำโพงหน้าหนา 2 ชั้นนะคะ ไว้คู่ ขนาดแม่เหล็กนะคะจะกว้างที่ 170มิลลิเมตรหนา 2 ชั้นนะคะ ลำโพงหน้าเย็บใช้งานได้นานค่ะ ด้านหลังตู้นะคะจะมีแถบลำโพงให้ในตัว 1 ตัวนะคะ มีสัญลักษณ์โลโก้โบโก้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ด้านหลังนะคะกันน้ำกันฝุ่นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีรูใหญ่นะคะช่วยให้ออกเสียงเบสให้แน่นกว่าดังกว่าค่ะ รองรับเครื่องขยายเสียง 1,500 วัตต์ถึง 3,000 วัตต์นะคะ 2 โอห์ม เดี๋ยวทางร้านนะคะจะมาทดสอบให้ฟังกันค่ะ เป็นไงบ้างคะเสียงดังฟังชัดดังไกลเพิ่มความไพเราะให้กับเครื่องเสียงของคุณอัดเสียงได้แรงออกเสียงได้ดี สามารถใช้ได้ภายในบ้านและในรถยนต์เลยนะคะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา เพื่อไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านเราอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเราให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ